อั้มมาให้กำลังใจถึงบ้าน ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งนางเอกซุปตานะคะ ที่โลดแล่นในวงการมานานแล้วค่ะ เจอทั้งนอกจอและในจอเนี่ยโอ้โหความสวยไม่เคยต่างกันเลย แล้วก็เธอชอบช่วยเหลือทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลาย แล้วก็ฉายาที่เธอได้เนี่ยต้องยอมเลยแหละค่ะสำหรับนางฟ้าใจบุญ ซึ่งไม่นานมานี้เจ้าตัวออกมาเปิดเผยว่าน่ารักมากๆเลยนะคะสำหรับความสัมพันธ์กับพระเอกหนุ่มรุ่นน้องค่ะ ล่าสุดอั้มเปิดเผยถึงโมเมนต์ที่น่ารักให้แฟนๆได้ฟัง กับน้องชายสุดที่รักอย่างมิกทองระยะ และผู้จัดคนเก่งอย่างหนิงปณิตาไปถ่ายละครใกล้ๆบ้านของอั้ม เพราะว่าอั้มก็จะได้แวะมาทักทายและกอดน้องชายด้วยความคิดถึง แถมยังซื้อหมูปิ้งมาฝากน้องๆที่กองด้วยแหละค่ะ ซึ่งเธอเองก็ได้ซิ่งรถคันจิ๋วมาหางานนี้ออกมาเผยภาพโมเมนต์ของผู้จัดละครคนเก่งและคุณพระเอกของเขามาถ่ายละครแถวบ้านคิดถึงทุกคนเลยนะ ภาพบรรยากาศเป็นยังไงมาติดตามชมภาพกันค่ะ